สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ สวัสดีแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคันนี้ ทีมเก่าครับ ทีมเก่าหรือตั้งนานไปแล้วครับ อันนี้ทีมใหม่ครับมาประกอบนั่งร้านใหม่นะครับ จะเริ่มทำการแสดงอีกครั้งครับ อันนี้ต้องเป็นต้องเรียกว่ามินิคอนเสิร์ตครับ มินิคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตของคล้ายๆของบอสโจครับผม ช่างเป็นเข้ามาประจำการนะครับ อันนี้จะเป็นทำงานเอ่อทีมทีมทีมฝ้าครับ ทีมฝ้ามาครับ มินิคอนเสิร์ตอีกชุดหนึ่งครับผม ชุดนี้ก็จะไปไวมาไวกว่าทีมโครงสร้างก่อฉาบนะครับ อันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตครับ เคลื่อนตัวได้เร็วกว่าครับ งานก็จะไวกว่า เพราะว่างานมันก็บ่มันก็บ่หลายปานใดครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ช่างหน่อยครับ และเป็นทีมงานช่างสร้างบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ วันนี้ครับก็จะมีงานแสดงใหม่เริ่มนะครับมินิคอนเสิร์ตครับ ผมเรียกว่าว่ามินิคอนเสิร์ตกันแล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม นี่ครับ มินิคอนเสิร์ตมาใหม่ครับพี่น้องครับบอสโจอ้อต้องบอกว่าในห้างโจครับเพิ่นมีมินิคอนเสิร์ตครับ เราเองก็มีเหมือนกันครับ มินิคอนเสิร์ตครับ มินิคอนเสิร์ตแบบศรีสะเกษสร้างบ้านครับ จะเป็นยังไงครับจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้เราครับ อย่ากระพริบตาครับพี่น้องครับ อย่ากระพริบตานะครับ ก็คอยเชียร์คอยชมครับ รถทัวร์ก็อย่าเพิ่งมาหลายนะครับพี่น้องเอ้ย รถทัวร์ช่วงนี้ก็ที่จอดยังไม่พอครับเพราะว่ามัน <laughs> มันหน้าฝนครับ รถทัวร์จะเพิ่งมาครับคนอื่นมาหัวไปใส่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ อันนี้คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เราก็จะถ่ายให้ชมกันไปเรื่อยๆครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะครับ เข้ามาแล้วก็แชร์กันไปครับให้คนอื่นมาเบิ่งนำนะครับอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายช่างนะครับผม เรามีงานอีกหลายงานครับ ตอนนี้ก็เพิ่งปาร์ตี้ที่คนชุดที่ห้าที่หกเข้ามาครับเหลืออีกตั้งหลายทีมครับกว่าบ้านนี้จะเสร็จครับ อีกเยอะเลยครับผม นี่ครับ ทีมงานมินิคอนเสิร์ตครับมินิคอนเสิร์ตครับศรีสะเกษสร้างบ้านเข้ามาใหม่ครับพี่น้องครับ เข้ามาอีกแล้วครับ อย่ากระพริบตาครับผม ด้านในเราก็ฉาบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับห้องพระเอกก็ แห้งสนิทแล้วครับปูนขาวไปหมดแล้ว ตำแหน่งอื่นๆครับ ตำแหน่งอื่นๆเราก็ ฉาบไปแล้วครับผมก็เหลืองานพวกเก็บข้างบันไดนี่แหละครับทำตอนหลังได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับช่างที่อื่นก็สามารถมารันงานต่อจาก นี้ได้ครับ ช่วงนี้ยากระพริบตาครับพี่น้องครับยากระพริบตาครับ บันไดมันก็ ไม่มีร่องรอยการประทับ จาก เจ้าโด้ครับปลอดภัยอยู่ครับ ในห้องครัว ช่างมันก็ตั้งนั่งร้านครับ เตรียมแสดงครับแบบมินิคอนเสิร์ตครับมินิคอนเสิร์ตคือไปไวมาไวครับ มินิคอนเสิร์ตไปไวมาไวครับ ตามไปก็ตั้งนั่งร้านครับ นี่ครับ ก็คอยชมคอยเชียร์ครับติดตามครับช่องศรีสะเกษสร้างบ้านและเป็นช่องหลักครับ ที่รีวิวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ้านน้องจะออกเป็นยังไงสวยขนาดไหนครับติดตามกันไว้ครับผม ศรีสะเกษสร้างบ้านครับอันนี้ มินิคอนเสิร์ตครับมินิคอนเสิร์ต ประกอบนั่งร้านนะครับ จะได้ทำการแสดงในวันนี้ครับ ถูกใจแฟนครับแฟนเพลงก็ ตบมือครับ มาคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ทีมสร้างเลยครับผม มาลัยประกาศข้องข้อใดครับพี่น้องถูกอกถูกใจ ของข้อได้เหมือนกับนักร้องนะครับเราก็มินิคอนเสิร์ตแบบเราครับผม ในครัวครับเดินลงมาได้ เรียบร้อยแล้วนะครับ บันไดเรานะครับผม ตอนนี้ช่างมันก็ประกอบนั่งร้านครับเตรียมตัวแสดงครับ ม่วนนะครับพี่น้องเลย ถูกอกถูกใจก็ตบมือ เป็นกำลังใจให้ทีมสร้างครับ นี่ครับพี่น้องครับ แสดงแบบมินิคอนเสิร์ตแบบศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับอันนี้มินิคอนเสิร์ตครับ ไปไปมาไปครับชุดนี้ขึ้นหรือนั่งใส่นั่งร้านครับแล้วก็ยิงยิงยิงครับแล้วก็ลงมาครับพี่น้อง ก็คอยติดตามชมครับว่า ใส่ฝ้าไปแล้วใส่อะไรไปแล้วครับจะงดงามขึ้นขนาดไหนครับพี่น้องอย่ากระพริบตาครับพี่น้องอย่ากระพริบตาเด็ดขาดครับผม ทีมงานเราก็เข้ามาต่อเนื่องครับผม ช่วงนี้ก็ ฝนไม่มาครับ อาศัยจังหวะนี้แหละครับ งานรอบนอกก็จะเดินได้สบายครับ นะครับ เข้ามาแล้วครับอันนี้คือทีมช่างฝ้าครับพอใส่ฝ้ารอบนอกแล้วใส่ฝ้าข้างในแล้วบ้านจะสวยจะงามจะอะไรยังไงครับก็ ติดตามชมครับติดตามชมครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แล้วก็เราก็ขอขอบคุณครับแสน subscribe ครับที่แฟนคลับของเราเองศรีสร้างบ้านแล้วก็แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งครับแฟนคลับของบอสโจแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพิ่นก็ช่วยกันดันจนเชียร์ครับหนึ่งแสน subscribe ครับ ช่างก็จะมีโอกาสได้รับโล่เงินแล้วครับผม ส่วนหน้างานเราก็รันงานของเราไปเรื่อยๆครับ เราก็จะถ่ายให้ดูให้ชมไประยะระยะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับผม ท่านที่จะสร้างบ้านครับโทรได้เลยครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับท่านผู้ชม นี่ครับ ช่วงนี้ก็มีหลายคนครับที่เอาคลิปเราไปลงครับหรือว่าเอาเรื่องราวของเราไปลงก็ขอบพระคุณหลายๆครับก็ช่วยกันครับ เราเองก็ทำหน้าที่ของเราครับ เพื่อให้ลูกค้าของเรา ในบ้านที่สมบูรณ์ที่สุดครับที่เราจะทำได้นะครับเนาะ จังไรก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจครับแรงผลักดันครับให้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ทีมงานช่างน้อยๆครับ ก็ได้มีโอกาสทำงาน แสดงฝีมือครับ ได้เปิดทำการแสดงครับแบบนี้คือการแสดงของเราครับผม เป็นทีมงานที่ มินิคอนเสิร์ตครับเอิ้นมันว่ามินิคอนเสิร์ตกันแล้วกันครับ มินิคอนเสิร์ตแบบศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แบบช่างสร้างบ้านครับแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตครับ มันไม่ใช่ได้ขับได้เข้าผับคือว่าบอโจบ่พี่น้องครับแบบนี้ เราก็ขอแสดงในรูปแบบของเราครับ ถูกอกถูกใจใครหลายคนครับก็ เข้ามาคอมเมนต์ครับมาสอบถามได้ว่าฝ้าน้องจะเป็นฝ้าหลุมหรือเปล่าครับ จะมีกี่หลุมจะเป็นยังไงครับก็สอบถามหน่อยครับ ตอนนี้ก็ทีมฝาเพิ่นกับเข้ามาครับ เริ่มประกอบนั่งร้านครับผม มินิคอนเสิร์ตแบบศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณครับ